สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพบกับช่อง Happiness Tarot 369 ช่องนี้ขอส่งมอบพลังบวก พลังงานที่ดีให้กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เมื่อวันที่ 11 เดือน 11 มีการส่งพลังงานมายังโลกสามมิติของเรานะคะ จึงทำให้มีการตื่นรู้กันอย่างมากมาย และในวันที่ 12 เดือน 12 ที่เพิ่งผ่านมานั้น ประตูมิติมีการเปิดเป็นรอบที่ 2 ในครั้งนี้จะเกิดปรากฏการณ์แห่งจักรวาล มีการเปิดรับพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตจะถูกเคลียร์ทิ้งกำจัดออกไป และจะเป็นการเสริมพลังการตื่นรู้เป็นระลอกที่ 2 นะคะ จะมีการเลื่อนระดับพลังงานสูงยิ่งขึ้น และในทางโหราศาสตร์ จะมีการเคลื่อนย้ายของดวงดาวสำคัญสำคัญ 3 ดวงดาวด้วยกัน เราเรียกว่าดาวตรีเทพ ได้แก่ดาวพฤหัส เทพเจ้าแห่งปัญญาและความสำเร็จ ดาวราหู เทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงความมั่งคั่งร่ำรวย และดาวเสาร์เทพเจ้า ความอดทน ปัญหาและอุปสรรค เพราะฉะนั้นในปี 2568 ปีหน้าเนี่ยนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับทุกๆท่าน ทุกๆคน ทุกๆราศี และคลิปวันนี้จะเป็นการเปิดดวงเช็คพลังงานของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนะคะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนะคะ เดือนมกราคมปีหน้า พลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาที่ปกป้องคุ้มครอง ผู้ที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ The Face โชคชะตาจะเกิดขึ้น แปรตามผลของการกระทำนะคะ ทำสิ่งใดจะได้รับสิ่งนั้น เป็นผลแห่งการกระทำนะคะ By the book จะเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติตามกฎระเบียบนะคะ อาจจะต้องมีการจัดระเบียบในชีวิตนะคะ เพื่อให้เกิดการเข้าที่เข้าทาง จะมีผลกับชะตาชีวิตเนี่ยค่ะ ของเพื่อนๆเลยนะคะ บางเรื่องบางราวที่เป็นเรื่อง toxic เป็นเรื่องสร้างความทุกข์เนี่ยค่ะ เราอาจจะต้องมีการเคลียร์ออกนะคะ และในขณะเดียวกันก็จะต้องมีการ move on จากเรื่องที่สร้างความทุกข์ให้กับชีวิตเรา Exchanging Gift นะคะ เป็นพลังงานที่ต้องมีการแลกเปลี่ยนกัน เรียนรู้ที่จะสมดุลพลังงานนะคะ ทั้งการเป็นผู้ให้และก็การเป็นผู้รับ เพราะฉะนั้นจะต้อง balance พลังงาน เป็นผู้ให้ ที่ ไม่เบียดเบียนตัวเองนะคะ หรือไม่สร้างความทุกข์ให้กับตัวเราเอง เราให้แล้วเราก็มีความสุข ต้องเป็นการให้ที่สุขใจทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะ ในขณะเดียวกันก็เรียนรู้ที่จะเป็นผู้รับด้วย มันจะได้ทำให้พลังงานมีการ ลื่นไหลนะคะ อย่างต่อเนื่องแล้วก็สมดุลนะคะ และถ้าอยู่ในพลังงานเช่นนี้เนี่ย การที่เพื่อนๆจะทำทั้งบทบาทผู้ให้และผู้รับเนี่ย ก็จะ ทำได้อย่างเหมาะสมนะคะ แล้วก็บริบูรณ์ เดือนมกราคมปีหน้านะคะ ชาวราศีพิจิกหลังจากเจออุปสรรคปัญหามากมายในปี 67 เนี่ยค่ะ ตั้งแต่เดือนมกราเลยเนี่ย เพื่อนๆจะตั้งหลักปักฐานได้ใหม่นะคะ อะไรที่เคย สูญเสียไปนะคะ เพื่อนๆก็จะได้รับกลับคืนมา เป็นช่วงที่เพื่อนๆ มีการสร้างความมั่นคงทั้งด้านอารมณ์ แล้วก็ใช้เรื่องของสติปัญญา ในการนำพาชีวิตนะคะ จะเกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตของเพื่อนๆในช่วงเดือนมกราคมนะคะ เพื่อนๆจะได้รับสิ่งดีๆหรือข่าวดีอย่างกระทันหันหรืออย่างรวดเร็วนะคะ โดยที่ เพื่อนๆเองก็จะต้องประหลาดใจ ในสิ่งที่เพื่อนๆกำลังจะได้รับในเดือนมกราคมนะคะ มันคือปาฏิหาริย์แห่งชีวิตเลย ดีเลยนะคะ ได้เริ่มต้นนะคะ ได้รับปาฏิหาริย์ตั้งแต่ต้นปี ตั้งแต่เดือนแรกของปีเลย เดี๋ยวขอใช้ไพ่ทาโร่เช็คพลังงานเพิ่มนะคะ Nine of Pentacles ค่ะ เป็นพลังงานของผู้ที่ มีการขับเคลื่อนนะคะ ในด้านของการเงินจะมีการขยับเขยื้อนนะคะ จะมีการไหลโฟมากยิ่งขึ้น และเพื่อนๆเองจะ เป็นผู้ที่มีทักษะในการต่อยอดนะคะ ในการหารายได้เพิ่มเติม ในปีหน้าเนี่ยค่ะ เพื่อนๆจะพบหนทาง สร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือสำหรับท่านที่เมื่อปีที่แล้วติดขัดเรื่องการเงินนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมเนี่ย การเงินก็จะ ลื่นไหลนะคะ คล่องตัวมากยิ่งขึ้น Nine of Swords ค่ะ อาจจะมีเหตุการณ์นะคะที่ทำให้เพื่อนๆเกิดความวิตกกังวลนะคะ แล้วจะเป็นลักษณะที่คิดวนนะคะ ซึ่งตามน้ำหนักเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้รุนแรงนะคะ แต่คิดมากเกินไป เพราะนั้นถ้ามีเหตุการณ์ใดๆเข้ามาเนี่ยนะคะ เพื่อนๆต้องตั้งสติให้ดีนะคะ สติทำให้เรารู้ตัวเร็ว เมื่อเรารู้ตัวแล้วเราก็อย่าปล่อยให้ความคิดของตัวเราปนอยู่กับเรื่องความทุกข์นะคะ ลองปลีกตัวไปทำสิ่งที่ตัวเองมีความสุขนะคะ หรือย้ายโฟกัสไปเรื่องอื่นนะคะ ก็จะทำให้ความวิตกกังวลนั้นมันลดลงนะคะ หรือทำให้จิตใจเรามันดียิ่งขึ้น Queen of Cups เป็นพลังงานของผู้ที่มีความเมตตานะคะ เป็นคนใจดีแล้วก็เป็นผู้ให้ หลายท่านหลายคนก็จะเป็นลักษณะของ The Bag อะค่ะ คือแบกรับทุกอย่าง แล้วก็เป็น Mr. Yes นะคะ หรือเป็นคนที่ปฏิเสธใครไม่เป็น ถ้าเพื่อนๆท่านใดกำลังอยู่ในพลังงานเช่นนี้เนี่ยนะคะ ขอให้มีการปรับนะคะ ลองหาจุดสมดุลให้ตัวเอง เราการให้เป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ แต่เราต้องให้โดยที่เราไม่เดือดร้อน อยู่ในภาวะที่สมดุล คือสุขใจทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับ ทางด้านสายจิตวิญญาณนะคะ ก็จะหมายถึงเพื่อนๆที่มีความพร้อมจะออกมาเป็นผู้ให้คำแนะนำหรือชี้แนะนะคะ เป็นนักฮีลเลอร์ได้เลย เป็นผู้ให้คำปรึกษา เพราะเพื่อนๆมีทั้งองค์ความรู้ มีการให้ มีความเมตตา มีพลังงานที่เต็มเปี่ยมพร้อมแล้วนะคะ The Fool ค่ะ เป็นพลังงานที่มีความรักอิสระนะคะ พร้อมที่จะเผชิญโลกกว้าง ไม่กลัวที่จะต้องเผชิญปัญหาใดๆแล้ว พร้อมที่จะออกเดินทาง อยากจะทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริง Three of Swords นะคะ มีที่ปักกลางดวงใจเลยนะคะ ก็คือจำฝังใจเจ็บฝังลึก ยังลืมไม่ได้นะคะ เป็นเรื่องเศร้า เป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนจิตใจ หรือผิดหวัง เจอการทรยศหักหลัง ก็เป็นได้นะคะ Eight of Swords ค่ะ เจอสภาวะที่ เหมือนถูกพันธนาการนะคะ แล้วก็โดนปิดตาด้วย อยากจะออกจาก เหตุการณ์นี้หรือสถานการณ์นี้ก็ออกไม่ได้เพราะว่าโดนไล่รอบไปหมดเลย เพราะนั้นมีทั้ง Three of Swords แล้วก็ Eight of Swords เลยนะคะ บางท่านบางคนอาจจะ กำลังเจอแบบทดสอบ นะคะ ในเรื่องของความรัก เหมือนหาทางออกยังไม่ได้นะคะ ใต้สำรับจะเป็น Strength นะคะ ซึ่งเป็นพลังงานของผู้ที่มีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจนะคะ แล้วก็มีความมีสติปัญญา มีความฉลาด และมีอำนาจในการควบคุมด้วย มีความแข็งแกร่ง มีความเด็ดเดี่ยวนะคะ สามารถที่จะ ผ่านได้ทุกสถานการณ์ และด้วยพลังงานของ Strength ตรงนี้นะคะ บวกกับ The Fool เนี่ยค่ะ ได้รับอิสระนะคะ เพราะนั้นสิ่งที่ฝังใจนะคะ เจ็บปวดอยู่ทุกข์ใจทรมานต่างๆ แล้วก็ถูกพันธนาการเนี่ยทำให้เพื่อนๆเกิดการกังวลคิดมากเนี่ยนะคะ จะจบสิ้นลงนะคะ เพื่อนๆจะกลับมามีพลัง มีหนทางนะคะ แล้วก็จะพบทางออก และในที่สุดเพื่อนๆก็จะได้รับอิสระนะคะ จากเรื่องราวที่เจ็บปวดหรือว่าถูกพันธนาการอยู่ นะคะ ในเดือน มกราคมเนี่ย เรื่องที่ฝังใจเจ็บปวดใจนะคะ จะจบสิ้นนะคะ จะเคลียร์ได้ เช็คพลังงานแล้ว เดี๋ยวเรามาดู กันต่อนะคะว่า ชาวราศีพิจิกเดือนมกราคมปีหน้า ชีวิตจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ Death and Rebirth ค่ะ ต่อเนื่องกันเลยนะคะ ที่ไม่ว่าจะ 3 ดาบหรือว่า 8 ดาบนะคะ ในช่วงปี 67 เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ เจอเหตุการณ์ที่ หนักเอาการเลยนะคะ และนี่แหละค่ะว่า เดือนมกราคมนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่เพื่อนๆจะ จบสิ้นความทุกข์ความโศก ความเศร้าต่างๆทั้งหมดนะคะ และ จะเกิดการเริ่มต้น ในเส้นทางใหม่ๆนะคะ เป็นการได้รับชีวิตใหม่ โอกาสใหม่ๆที่ดีนะคะ เป็นการรีเบิร์ธเกิดใหม่นั่นเอง 8 ไม้นะคะ การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเนี่ยจะเกิดอย่างรวดเร็วด้วยนะคะเพื่อนๆ Queen of Wands เป็นพลังงานของผู้ที่มีองค์ความรู้นะคะ มีความเฉลียวฉลาด เป็นคนทำงานเก่งค่ะ มีความสามารถรอบด้านเลย สื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็มีการวางแผน มีการ วิเคราะห์ข้อมูลนะคะ แก้ปัญหาเก่ง จากรูปนี้นะคะ ก็จะเห็นว่า เขา มีความมั่นใจในตัวเองอย่างมากเลย เหมือนเขาพบ หนทาง เขาเห็นทางสว่างนะคะ ลักษณะก็คือ แก้ปัญหาด้วยสติปัญญาของตัวเอง มีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงานมากๆเลยนะคะ อยู่ในระดับ Queen เลยนะคะ เพราะฉะนั้น เดือนมกราคมเรื่องการทำงานสำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยจะโดดเด่นมาก มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้านะคะ หรือไม่ก็ เป็นผู้ที่มีผลงาน โดดเด่น นะคะในหน่วยงาน และในด้านจิตวิญญาณเนี่ยจะหมายถึงผู้ที่มีภารกิจนะคะ จะได้ออกมาช่วยเหลือผู้คนนะคะ เพราะว่าตอนนี้พลังงานของเพื่อนๆพร้อมแล้ว The Star ค่ะ ว้าวเลย เพื่อนๆจะมีการเคลียร์ชำระล้างนะคะ ฟื้นฟูจิตใจ หรือสภาวะทุกด้านของเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ปัญหาต่างๆจะจบสิ้นลงนะคะ จากไพ่ Death Rebirth อันนี้ แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ ด้วย 8 ไม้เท้า และเพื่อนๆก็สามารถที่จะ เยียวยาตัวเองนะคะ ฟื้นฟูตัวเองได้ในที่สุด เพื่อนๆกลับมามีพลังที่เต็มเปี่ยมนะคะ มีการเลื่อนระดับพลังงานที่สูงขึ้น เพื่อนๆสามารถที่จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ เหตุการณ์ดีๆ ผู้คนดีๆเข้ามาได้ บางท่านเนี่ย จะ ได้รับชื่อเสียงด้วยนะคะ หรือว่าเป็นที่โดดเด่น ใน กลุ่มเพื่อนหรือว่าในที่ทำงาน นะคะ หลายท่านหลายคนเนี่ยจะเจอ คนทักว่าไปทำอะไรมาทำไม ดูสวย ดูหล่อ ดูดีขึ้นนะคะ อันเนี้ยก็เป็นเพราะว่าพลังข้างในของเพื่อนๆมีการ เลื่อนระดับนะคะ มีออร่านะคะ กระจายจน ผู้คนรอบข้างเนี่ย สะดุดตาเลย Four of Wands สี่ไม้เท้านะคะ เดือนมกราคมเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับความสุขนะคะ ในครอบครัว กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ อาจจะมีงานเฉลิมฉลองก็เป็นไปได้นะคะ ในช่วง ปีใหม่นะคะ ก็จะได้เจอ ญาติเจอ คุณพ่อคุณแม่นะคะ และอีก พลังงานหนึ่งก็จะหมายถึง ถ้าเคยเกิดเหตุการณ์นะคะ ความไม่เข้าใจกันในครอบครัวหรือว่า เกิดผิดใจกัน ก็จะ เป็นช่วงที่กลับมาปรับความเข้าใจกัน เกิดความสุขในครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะคะ Five of Pentacles ค่ะ เป็นพลังงานที่เจอภาวะติดขัดเรื่องการเงินนะคะ การเงิน ไม่คล่องตัวนะคะ Pentacle นะคะ 6 เหรียญ เพื่อนๆเป็นคนใจบุญนะคะ ชอบทำบุญ ชอบเป็นผู้ให้นะคะ แล้วก็ เป็นลักษณะที่มีการ ทำบุญหรือเป็นผู้ให้เนี่ยอย่างต่อเนื่องเลย เพราะว่าเป็น ตัวตนของเพื่อนๆนะคะ สเต็งค่ะ ก็เป็นพลังงานเดียวกันกับที่เราเปิดไป เมื่อสักครู่นะคะ เพราะฉะนั้นความแข็งแกร่งนะคะ ความมีสติปัญญา เพื่อนๆก็จะ สามารถที่จะ ผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ในทุกเรื่องนะคะ Two of Pentacles นะคะ หรือว่า2เหรียญ จะมีการรักษาสมดุลในเรื่องของการเงินนะคะ ได้อย่างลงตัวมากยิ่งขึ้น ชาวราศีพิจิกเดือนมกราคมปีหน้านะคะ ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็เป็นการ เหมือนเกิดใหม่เลย สภาวะการติดขัดเรื่องการเงินก็จะคลี่คลายนะคะ เพื่อนๆจะมีลู่ทางในการ หารายได้เพิ่มขึ้นนะคะ หรือธุรกิจของเพื่อนๆก็จะมีการขยับขยายนะคะ หรือมีช่องทาง กลับมา เฟื่องฟูนะคะ กลับมาและ มี การเงินที่คล่องตัวนะคะ มั่นคงมากยิ่งขึ้น และด้วยเพื่อนๆมีทั้งพลังงานของ Queen of Wands นะคะ มีความสามารถทำงานเก่ง แล้วก็มีความ strength นะคะ มีสติปัญญา แล้วก็แข็งแกร่งของ จิตใจนะคะ เพราะฉะนั้นด้วยพลังงานรวมของเพื่อนๆเนี่ย สามารถผ่านทุกอุปสรรคไปได้นะคะ ขอเสริมด้วยไพ่ Oracle นะคะ Magic of Paper นะคะ มีเครดิตค่ะ ด้านการเงินนะคะ เพื่อนๆจะดีขึ้น มั่นคงขึ้นนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมเลย เพราะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ วิทยาการค่ะ เพื่อนๆเป็นคนรักการเรียนรู้มีการหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ นำความรู้นั้นมาผสมผสานกัน เกิดองค์ความรู้นะคะ และนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ ในปีหน้าตั้งแต่เดือนมกราเนี่ยค่ะ เพื่อนๆอาจจะเป็นช่วงที่มีการลงคอร์สเพิ่ม หรือมีการหาความรู้ด้วยตัวเองนะคะ เป็นความรู้เฉพาะด้าน หรือเป็นสิ่งที่เพื่อนๆชอบสนใจ เพื่อนๆจะมีการค้นคว้านะคะ หาความรู้ในสิ่งที่เพื่อนๆสนใจหรือชอบเป็นพิเศษเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ทบทวนค่ะ ในหลายๆครั้งถ้าเรามีการหยุด ทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์มากๆเลย เราจะได้ มองเห็นนะคะ สิ่งที่ฉุดรั้งความก้าวหน้า หรือว่าสิ่งที่ เป็นอุปสรรค ขัดขวางความสุขของเรานะคะ อะไรที่ไม่โอเคเราจะได้เคลียร์ทิ้ง นะคะ คันลองค่ะ เพื่อนๆเป็นผู้ที่ ปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรมนะคะ ว้าว โภคทรัพย์ค่ะ เป็นพลังงานด้านการเงินนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ด้านการเงินของเพื่อนๆจะมีการขยับขยายเติบโตนะคะ ฐานะทางการเงิน มั่นคงนะคะ ดีมากเลยนะคะ เป็นพลังงานด้านการเงินที่ ยอดเยี่ยมเลย ขอคำแนะนำนะคะจากครูครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้กับชาวราศีพิจิก มีอะไรจะแนะนำเพิ่มนะคะ Take action ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดดีๆนะคะ หรืออยากเริ่มต้นสิ่งดีๆใหม่ๆ ตั้งแต่ต้นปีขอให้ลงมือทำได้เลยนะคะ และสำคัญก็คือพยายามทำให้ต่อเนื่องนะคะ เพื่อจะได้เกิดผลสำเร็จ Ask your angels ค่ะ และสำหรับท่านที่มีการฝึกจิต มีการทำสมาธิเนี่ย ในช่วงทำสมาธิก็สามารถที่จะขอคำแนะนำนะคะ ลองถามเข้าไปภายในของตัวเพื่อนๆเองได้เลยนะคะ เราก็จะอาจจะได้คำตอบดีๆนะคะ ซึ่งจะปรากฏในหลายรูปแบบนะคะ อย่างเช่นอาจจะเห็นตัวเลขซ้ำๆ 111 222 เป็นตัวเลข Angel Number นั่นเองนะคะ ตัวเลขนางฟ้า ถ้าเพื่อนๆเห็นตัวเลขซ้ำๆเช่นนี้เนี่ยนะคะ ลองไปเสิร์ชหาคำอธิบายดูนะคะ เพื่อนๆอาจจะได้คำแนะนำหรือคำตอบที่เพื่อนๆต้องการ There is something better ค่ะ เดือนมกราคมนะคะ เพื่อนๆจะได้เจอสิ่งที่ดีขึ้นนะคะ จะมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นในชีวิตของเพื่อนๆนะคะ It's up to you ทุกสิ่งอย่างขึ้นอยู่กับตัวเพื่อนๆแล้วนะคะ The situation will improve ไม่ว่าเพื่อนๆกำลังเจอปัญหาอุปสรรคใดอยู่นะคะ ขอให้เพื่อนๆอย่ากังวลนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เจออยู่นั้น อุปสรรคปัญหาต่างๆนั้นกำลังจะคลี่คลายนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เขียนคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขทั้งครอบครัว สุขภาพแข็งแรง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีสำหรับชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ